สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาหนุนใจกันก่อนที่จะเดินทางไปโบสถ์นะครับ แต่ก็ต้องแจ้งพี่น้องนะครับ ตอนแรกกะว่าจะถ่ายทอดสด แต่ด้วยปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้ก็มีการซ่อมบำรุงระบบอินเทอร์เน็ต ที่บ้านก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้นะครับ ก็เลยทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันเป็นพระพรให้กับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ใน ช่วงเวลาที่พี่น้องได้เข้ามา เห็นถึงโพสต์คลิปนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการทรงนำแล้วก็การทรงเรียกทรงเลือก ให้เราได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้ของพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับเราทุกคนนะครับ ในการที่จะได้มีโอกาส ที่จะ ตอบสนองต่อพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเรานะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ สิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์ต่อชีวิตของเราทุกๆคนนะครับ ให้เราได้รับสันติสุขพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ ทำ หมายสำคัญนะครับที่องค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราได้มีโอกาสได้ออกไปประกาศเรื่องราวพระเกียรติคุณพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ไปยังผู้คนอีกมากมายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้เป็นวันแห่งการนมัสการครับก็ขอให้ทุกสิ่งที่หายใจนะครับได้นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า เรามีความเชื่อนะครับว่า พระองค์ จะอยู่ท่ามกลางไม่ว่าเราจะหนึ่งคนสองคนสามคนอยู่ที่ไหนนะครับสองคนสามคนอยู่ที่ไหนขอไปนะสองคนสามคนอยู่ที่ไหนแล้วก็เอื้อนเอ่ยถึงพระนามของพระเจ้านะครับพระองค์ก็จะสถิตและดำรงอยู่กับพี่น้องเหล่านั้นนะครับเราก็เรียกว่าคริสตจักรนะครับก็เป็นการร่วมกันนะครับแต่พี่น้องอย่าลืมนะครับเราก็ต้องไปอยู่ในสังคม คริสตจักรไปโบสถ์นะครับไปร่วมกันสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะครับอย่าห่างจากการประชุมนะครับอย่าขาดหายจากการประชุมขอให้เราได้มีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์เพราะเป็นเป้าประสงค์ของพระเจ้านะครับที่จะให้เราได้มีโอกาสที่จะร่วมกันสามัคคีธรรมนะครับ รับรู้ถึงเรื่องราวแห่งความรู้สึกแล้วก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับพระเจ้าสอนให้เรารักซึ่งกันและกัน ให้อภัยกันในความผิดพลาดของกันและกันนะครับแล้วก็รักแม้กระทั่งคนที่ไม่น่ารักแล้วก็รักแม้กระทั่งศัตรูนะครับแล้วก็หนุนใจให้เราได้มีความอดทนวันนี้เรามีเรื่องราวใดๆเราก็ไปสารภาพนะครับต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเราอาจจะมีข้อผิดพลาดที่เราอาจจะไม่ได้เข้าติดสนิทกับพระเจ้าเราอาจจะหลงลืมไปบางช่วงเวลาเราอาจจะไม่ได้พึ่งพาในองค์พระเจ้าเราอาจจะ ถึงขนาดว่า ไปทำความผิดความบาปนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะได้รับการชำระที่มาจากพระองค์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับวันนี้ก็หนุนใจว่าเมื่อเราได้ไป สู่สถานนมัสการนะครับมีการส่วนร่วมใน การที่เราจะได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันแล้วนะครับเราก็มีโอกาสที่จะสามัคคีธรรมแล้วก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนนะครับมีโอกาสที่จะมีส่วนในการถวายไม่ว่าจะเป็นสิบลดถวายพิเศษหรือว่า ถวายตามภาระใจที่เรามีนะครับก็ถวายด้วยใจสมัครนะครับก็มีพระคำหนุนใจนะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ดนะครับที่บอกว่าทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ดนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเราทุกคนต้องให้นะครับตามที่เราได้คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่นึกเสียดายหรือว่าถูกบังคับนะครับหรือว่าให้ด้วยการที่ว่าเราต้องฝืนใจให้นะครับเพราะว่าถ้าเราให้ด้วยจิตใจที่ เต็มเต็มใจนะครับหรือว่าเหมือนหญิงม่ายถวายกายใจเห็นไหมครับ เธอถวายด้วยความเต็มใจไม่ใช่เพราะฝืนใจ เราก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยความ ด้วยใจที่ยินดีนะครับด้วยใจที่ยินดีก็เป็นความเชื่อนะครับที่เรา มี ความติดสนิทกับพระเจ้านะครับเราเชื่อว่าวันเวลาเป็นของพระองค์และพระองค์จะทรงทำกิจในชีวิตของเราอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมเต็มล้นนะครับแล้วเราก็หนุนใจว่าบางครั้งเราอาจจะถูกข่มเหงถูกทดลองถูกรังแกก็อย่าได้ตกจากระดับอันควรที่พระเจ้าได้เจิมตั้งไว้นะครับเราก็เชื่อว่าเราในฐานะที่เป็นสาวกแห่งองค์พระเยซูคริสต์พระองค์จะทรงนำเราไปยังดินแดนแห่งพระสัญญาที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเราทุกคนก็ขอให้เราได้หนักแน่นในความเชื่อแล้วก็เดินติดตามพระองค์ไปด้วยใจที่มุ่งหวังนะครับ ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความหวังใจและก็ความรักความรักใหญ่สุดนะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรพี่น้องทุกคนให้ได้รับพระพรเต็มเปี่ยมเต็มล้นในเช้าวันนี้และตลอดทั้งวันนี้นะครับซึ่งเรียกว่าวันแห่งการนมัสการที่พระเจ้าจะจัดเตรียมไว้สำหรับเราทุกๆคนนะครับก็ก่อนที่จะจากลากันก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้เราได้เข้าถึงซึ่งน้ำพระทัยของพระองค์นะครับพบกันใหม่นะครับกับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมธนู ขาวสนิทนะครับต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปร่วมกันนมัสการพระเจ้ายังสถานนมัสการที่อยู่ใกล้บ้านนะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทุกคนขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ